สวัสดีแฟนเพจรถดีเดย์กระบะตอนเดียวกระบะติดตู้หลังคาฟรีดาวน์ผ่อนถูกทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็ จะมาไลฟ์สดในรถเข้าใหม่ของเรานะครับต้องบอกว่าดูความแน่นของมันนะตอนนี้รถผมเข้ามาใหม่เยอะมากเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถตอนเดียวนะครับหรือเป็นรถแคปนะครับใส่ตู้นะครับผมมีเยอะมากตอนนี้ครับเข้าใหม่สดๆร้อนๆกลิ่นยังกุ่นๆอยู่เลยสำหรับคันนี้ครับ Isuzu D-Max All New Space Cab นะครับ ตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ สภาพป้ายแดงนะครับเลขไมล์หลักหมื่นนะครับเป็นตัวแคปเปิดได้แล้วก็ใส่อุปกรณ์เสริมเป็นตู้ทึบติดตั้งใหม่สูงสองเมตรสิบเพิ่งไปลงเล่มที่กรมขนส่งมาให้สดๆร้อนๆเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับราคาคันนี้นะครับแจ้งเลยนะครับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้ยังล้างไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มาไลฟ์ให้ลูกค้าได้ดูก่อนว่าสภาพรถที่เข้ามาในร้านเราทุกคันไม่มีสภาพที่บอบช้ำนะครับชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อจมน้ำอะไรอะไรก็แล้วแต่จะไม่มีปัญหาในเรื่องของพวกนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ออกรถกับรถดีเดย์นะครับคุณได้รถสวยคุณภาพดีราคาถูกมีครบจบทุกรุ่นนะครับมาหาเราได้ครับที่รถดีเดย์นะครับอ่ะวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไลฟ์ทีละคันนะครับตอนนี้มีรถเข้าใหม่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับสามคันคือหนึ่งแล้วก็ด้านหลังนั้นสองนะครับแล้วก็ คันนี้เลยครับคันที่สามนะครับเอาวันนี้จะเอา เอาแบบเน้นๆแค่สามคันนี้ต้องบอกว่ารถยังล้างไม่เสร็จนะครับคันนี้ยังไม่เสร็จนะแต่ที่มาจอดตรงนี้คือ รอคิวไปต่อทะเบียนนะครับไปต่อทะเบียนไปตรวจสภาพมานะครับไปตรวจสภาพมาเพื่อต่อทะเบียนนะครับแล้วก็จดภาษีต่อจดทะเบียนลงเล่มในด้านของหลังคาแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูคันนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max All New หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Space Cab ปี สองพันสิบหก นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากอ่ะผิวพรรณดีนะครับรถสภาพดีนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปรีวิวได้นะครับติดตามคลิปรีวิวได้ในประมาณอีกสัก สามสี่ วันนะครับตอนนี้จะทยอยทำรีวิวอยู่นะครับทยอยทำตอนนี้คิวแน่นมากจริงๆต้องขออภัยครับคนที่กำลังอยากดูคลิปรีวิวนะครับต้องขออภัยเลยนี่คิวแน่นจริงๆนะครับอ่าคันนี้เป็น Space Cab cab เปิดได้นะครับเป็นปีสิบหกนะครับ สภาพภายในโดยรวมต้องอยู่ว่าต้องถือว่าอยู่ในสภาพดีคันนี้ได้ระบบไฟฟ้าโรงงานนะครับ ระบบกระจกไฟฟ้าโรงงานนะฮะ คนที่ดูนะครับขอความกรุณากดแชร์ให้หน่อยนะฮะกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ กดแชร์ผมนิดนึงนะครับ คันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะเดี๋ยวรถมาหลบรถหน่อย คันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับได้ระบบไฟฟ้าโรงงานนะครับ บล็อกเครื่องเป็นบล็อกเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ นี่ฮะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส นะได้แอร์แบ็กคู่หน้าสองใบนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าโรงงานด้านหน้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับด้านหลังเป็นเบาะ พี ยู นะครับ กว้างมากนะครับอีซูกว้างอยู่แล้วนะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับตรงนี้มีเบาะขาดนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับนี่ที่บอกว่ายังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไลฟ์ให้ดูกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเบาะผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยในด้านของเบาะหน้านะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไม่ต้องกังวลไปเลยครับเอาของใหม่ใส่ให้นะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ไม่กี่ตังราคาไม่กี่ตังนะครับเดี๋ยวใส่ให้เลยนะครับ เลขไมล์น่าจะหลักหมื่นนะคันนี้นะเลขไมล์น่าจะหลักหมื่นนะอุปกรณ์สภาพโดยรวมภายในนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะ นี่ฮะอุปกรณ์โดยรวมภายในอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะอันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ cleansing ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถยังไม่ได้ cleansing ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นคุณได้รถสภาพแบบนี้ นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ไม่มีที่ไหนเปิดให้ดูแบบนี้นะครับนี่ฮะรถยังไม่เสร็จผมก็ให้ดูเลยให้ดูแบบนี้เลยว่ารถมีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับแล้วผมจะทำอะไรให้บ้างแต่หัวใจหลักของการซื้อรถมือสองนะครับก็แหมมันแน่นอนอยู่แล้วครับต้องเน้นเรื่องของโครงสร้างเนาะ เน้นเรื่องโครงสร้างความสวยงามมาทีหลังครับรถทำมาหาแดกนะครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องสวยมากหล่อมากอันนี้แล้วแต่ชอบแต่ถ้าอยากรอรอรอใจอดใจรออีกนิดนึงถ้าอยากรออดใจรออีกนิดนึงผมมีให้แน่นะครับไอ้รถหล่อๆผมมีเยอะนะครับมีเยอะรถหล่อๆอดใจรอหน่อยนะครับ อ่ะมาดูคันนี้ก่อนครับคันนี้เป็นรถเดิมๆนะคันนี้ใส่ล้อกระทะธรรมดาให้นะครับเป็นตัว Space Cab cab เปิดได้นะครับ นี่ฮะ เลขไมล์หลักหมื่นนะคันนี้ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวขอยังยังไม่ confirm นะยังไม่ confirm นะครับคันนี้ได้ตู้สูงสองเมตรสิบนะครับ ได้ล้อกระทะยางดันลอปนะครับล้อกระทะยางดันลอปยางปีสิบเก้านะครับได้ยางปีสิบเก้านะฮะนี่ให้ดูแบบนี้เลย ยางปีสิบเก้า ยังวิ่งงานได้ยาวๆนะครับยางปีสิบเก้า นะครับตู้ใหม่สองเมตรสิบ นะครับคันนี้เป็นแคปนะราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะฮะ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นสำหรับ D-Max Cab คันนี้นะครับแล้วก็ติดตู้ให้ใหม่อ่ะดูเลยนะครับในช่วงของหลังคาก็สามารถ วางของได้นะ ในช่วงของหลังคาก็วางของได้นะครับ ตู้ใหม่กลิ่นใหม่นะครับดูฮะบุไม้อัดให้อีกหนึ่งชั้นนะครับแม็กไลเนอร์ใหม่นะครับ นี่ฮะ ไลฟ์แบบจริงใจนะครับเราไลฟ์แบบจริงใจนะฮะ นี่คุณกู๊ดบอกว่าเลียวจริงครับเห็นเบาะขาดด้วยนะครับไม่ปิดบังครับร้านเราไม่ปิดบังไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนนะครับไม่มีปิดบังนะครับในด้านของสภาพรถอันนี้เราไลฟ์กันแบบตรงๆนะครับให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะครับได้เห็นก่อนเลยว่าเราทำให้จริงนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่ผมอยากมาไลฟ์วันนี้คืออยากให้เห็นสภาพรถโครงสร้างรถนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูด้วยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า บล็อกเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าข้อดีของตัว หนึ่งจุดเก้า Blue Power ก็คือได้ความประหยัดนะครับเพราะว่าบล็อกเครื่องตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องที่เล็กนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่ได้รับการพัฒนามาจากตัว สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะครับหรือตัว Euro โฟร์ นั่นเองนะครับ Euro ไฟว์ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อมันพัฒนาขึ้นมาแล้วแน่นอนครับ เทคโนโลยีมันก็ต้องมีเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับคันนี้บล็อกเครื่องเล็กได้ความประหยัดแต่ว่าความแรงไม่ลดลงเลย อ่ามาดูตัวเครื่องครับนี่ฮะตัวนี้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับมาดูสภาพรถว่าคันนี้มีการชนหนักชนเบาหรือเปล่านะครับมาดูกันทีละจุดกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากน็อตฝากระโปรงนะครับดูนะฮะ คันนี้นะครับอาจจะมีการถอดทำสีบ้างนะครับดูนะอาจจะมีการถอดทำสีบ้างนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ารถฝากระโปรงที่ถอดทำสีนั้นจะเป็นรถที่ชนมานะไม่ใช่นะครับ มันมีอาจจะมีอะไรอะไรหล่นที่บนหลังฝากระโปรงนะครับแล้วเราก็ต้องเอาไปทำสีนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับของรถมือสองนะครับ แต่ด้านข้างนี้ไม่มีโดนแน่นอนนะฮะด้านข้างนี้ไม่มีโดนแน่นอนนะครับ นี่ฮะด้านข้างไม่มีโดนแน่นอนนะฮะ อันนี้สำคัญกว่านะครับด้านหน้าอันนี้สำคัญที่สุดนะครับดูฮะ น็อตด้านหน้ามีหรือเปล่าดูนะฮะไม่มีเลยนะครับ นี่น็อตด้านหน้าไม่มีโดนนะครับ กระดงกระเดื่องยังกริบอยู่เลยเนี่ยน็อตสามตัวนี้ดูได้เลยนะฮะน็อตสามตัวนี้นะหนึ่ง สองแล้วก็ตัวข้างหน้านี้นะสามนี่ฮะน็อตสามตัวนี้ต้องไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับ มาดูว่า มาดูหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะครับว่ามันมันว่ามันไม่โดนชนจริงหรือเปล่าดูนะฮะรอยน็อตไม่มีนะ อ่ะมาดูนี่เลยครับเพจของตัว D-Max นะครับ เพจตัว D-Max นะครับนี่ฮะ อยากให้ลูกค้าเข้ามานะครับแล้วก็เอามือเข้าไปคลำใต้เพจดูเลยนะเอามือเข้าไปคลำใต้เพจดูเลยครับนี่แบบที่ผมคลำอยู่อย่างนี้นะ นี่ เพจเดิมนะครับพลาสติกยังไม่ลอกเลยนะครับนี่พลาสติกที่แปะเพจยังไม่ลอกเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากคันนี้เครื่องเนียนต้องบอกว่าเครื่องเนียนเลยนะครับไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลยนะครับคันนี้ได้ระบบเบรก เอ บี เอส มาด้วยนะครับ ของเหลวเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วตามมาตรฐานนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ รอย คิว ซี marker ของตัวเครื่องยังอยู่ครบๆเลยนะ อืม ใครมองหารถแคปติดตู้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ห้า คันนะครับส่วนมี Revo อยู่ สาม คันนะครับแล้วก็มี รีโวมี สี่ คันนะครับแล้วก็มี D-Max อีกคันหนึ่งนะครับมีอยู่ สี่ คันสำหรับรถแคปติดตู้นะครับมีแค่ สี่ คันเท่านั้นนะ แจ้งไว้ก่อนครับคันนี้ราคาแจ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับราคา สี่แสนหกหมื่นแปดพัน นะครับ แฟนคลับในช่อง YouTube นะครับก็รอติดตามคลิปรีวิวนี้ได้นะครับเดี๋ยวจะน่าจะรอคิวอยู่นะครับตอนนี้รถรอรีวิวเยอะมากนะครับอ่ะสำหรับมาดูอีกคันหนึ่งครับใครที่อยากได้หล่อๆนะฮะตกแต่งพร้อมๆนะครับหล่อทำงานได้เลยนะครับแล้ววิ่งไปสาวเหลียวนะครับก็ต้องมาคันนี้เลยฮะ คันนี้ครับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ เจ นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ แปลงหน้า Rocco ให้อย่างเรียบร้อยนะครับหล่อๆนะครับหน้าหล่อๆแบบนี้นะฮะ จำทะเบียนไว้เลยครับใครสนใจคันไหนทักมาได้แล้วก็แจ้งทะเบียนเลยเนี่ยผมสนใจคันที่สามสี่แปดสามนะครับเพราะบางทีรถผมเยอะมากบางคนทักมาพี่สนใจรีโวคันนั้นน่ะโอ้โหไม่รู้คันไหนนะเขาบอกคันนั้นนี่ไม่รู้คันไหนนะแจ้งทะเบียนมาหน่อยนะครับเวลาสอบถามมาในเพจหรือว่าในช่อง YouTube นะครับ กรุณาอาบอกเลขทะเบียนผมหน่อยว่าเวลาผมไลฟ์ผมจะให้ดูเลขทะเบียนด้วยนะเพราะฉะนั้นจดจำเลขทะเบียนไว้หน่อยนะครับแล้วก็ทักมาหน่อยเพราะรถผมตอนนี้ตอนเดียวมีเกือบห้าสิบคันแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมจำทะเบียนไม่ได้ทุกคันหรอกนะครับสนใจเพราะส่วนมากเป็น Revo กับ D-Max เนี่ยที่ผมขายอยู่นะครับคันนี้กระจังหน้าใหม่นะกระจังหน้า Rocco ใหม่นะครับ กระจังหน้า Rocco ใหม่นะครับแล้วก็ ใส่แม็กให้ใหม่ด้วยนะครับแม็กให้ใหม่ด้วยนะครับ แม็กให้ใหม่เลยนะครับ นี่แม็กใหม่นี่เลอะไปเพราะว่าวิ่งไปไปตรวจสภาพมานะครับแล้วก็ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับใส่ยางปียี่สิบเอ็ดให้เลยนะครับนี่ ยางใหม่นะครับนี่สภาพยางใหม่นะต้องบอกว่าแต่ไปวิ่งไปตรวจสภาพที่ขนส่งมานะครับมันก็เลยจะเลอะๆไปหน่อยนะครับ คันนี้ที่ยังไม่เสร็จคือจริงคือรอใส่เบาะนี่ฮะฝนตกเบาะแห้งยากมากนะครับ นี่อันนี้เป็นที่นั่งของตัว Lamborghini นะเวลาขับนี่เหมือนขับ Lambo เลยนะ <laughs> อุปกรณ์ภายในก็ครบนะไม่ว่าเป็นเรื่องกากบาทหรือว่าแม่ลงแม่แรงคันนี้ก็มีครบให้ใหม่ๆเลยนะครับ เบาะ Lamborghini <laughs> รอใส่เบาะอยู่นะครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับคันนี้นะรอแค่ใส่เบาะก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ Revo ปีสิบเจ็ดแต่งหล่อๆคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นฮะ ปีสิบเจ็ดนะราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทเลขไมล์หลักหมื่นเหมือนกันคันนี้ นะครับเลขไมล์น่าจะหลักหมื่นอันนี้ยังไม่ confirm เลขไมล์นะครับ เพราะแต่แต่ว่าส่วนมากรถที่เข้ามาช่วงหลังนี้เป็นเลขไมล์หลักหมื่นต้องถือว่าคัดเลย นะเถ้าแก่เราคัดรถมาแบบว่าให้ลูกค้าได้ใช้กันแบบยาวๆไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุงทั้งสิ้นดูครับความ หลากหลายของรถเรานะครับนี่ฮะตอนเดียว ดีแม็ก ผมก็มีนะ นี่ฮะคันนี้ ดีแม็ก นะครับราคา สี่แสนสองหมื่นแปดพัน เอ้ย สี่แสนแปดพัน บาท นี่คันนี้ครับ สี่แสนแปดพัน บาทนะครับ นี่ ดีแม็ก ตอนเดียวนะอันนี้ตอนเดียวนะครับ สี่แสนแปดพัน บาทปีสิบหกสเปคเดียวกับตัวแคปเลยแต่คันนี้เป็นตัวตอนเดียวนะครับปีสิบหกนะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับจำได้อันนี้จำได้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น ครับ นี่ฮะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น ครับสำหรับ ดีแม็ก ตอนเดียวนะครับติดตู้หลังคาตู้ใหม่ล้อเดิมโรงงานนะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น ราคา สี่แสนแปดพัน บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัว สองจุดแปด นะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด ดูความหลากหลายของรถเรานะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด เลขไมล์ ห้าหมื่น กว่า โอ้โหเลขไมล์น้อยมากเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่านะครับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน เน้นว่าเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด ไอ้ สองจุดแปด ลิตรนะครับเป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า วี เอ็น Turbo ของ Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด ด้วยคันนี้ได้รถใหม่เลยนะครับได้รถใหม่ปี สิบแปด เลยนะเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่านะครับคันนี้นะครับ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่านะครับราคา สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะ ราคาน่าจับต้องมากเพราะได้รถสภาพป้ายแดงจริงๆคันนี้คุณได้รถสภาพป้ายแดงจริงๆนะ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งเดือนหรือ ห้าพัน โลนะครับ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีบริการฉุกเฉินดูแลซ่อมศูนย์ทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดดูแลให้อีกหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงอีกต่างหากนะครับสำหรับของแถมที่เรามีให้ตอนนี้นะครับแล้วในไลฟ์สดนะครับในไลฟ์สดพิเศษจริงๆครับ ในไลฟ์สดพิเศษนะครับเราแถมกล้องติดหน้ารถให้อีกหนึ่งตัวสำหรับคนที่จองในไลฟ์สดของเรานะครับสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดแล้วก็สนใจรถนะครับจองเดี๋ยวผมมีของแถมเพิ่มเติมให้จากลูกค้าปกตินะครับด้วยกล้องติดกล้องติดหน้ารถให้อีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับตู้ cargo box ตอนนี้ผมเหลือคันเดียวแล้วนะใครสนใจนะครับตู้ cargo box นะครับคันนี้เป็น Revo ปีสิบหกนะฮะ Revo ปีสิบหกตู้ cargo box นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน ตู้ cargo box สูงสองเมตรสิบเช่นเดียวกันนะครับภายในสวยงามใหม่มากนะครับภายในใหม่เลย นะครับ นี่ คันนี้มีคลิปรีวิวแล้วใน YouTube นะครับมีคลิปรีวิวแล้วใน YouTube นะครับ คันนี้ครับรีวิวไปล่าสุดใน YouTube นะครับเลขทะเบียน เก้าเก้าหกแปด นะจำไม่ผิดนะครับเป็น Revo ปี สองพันสิบหก นะครับเฮ้ยปี สองพันสิบห้า นะฮะติดตู้ใหม่นะครับราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับคันนี้ ฮอตมากครับคันนี้ฮอตมากลูกค้าเข้ามาหลายคนแล้ว ไม่ทราบว่าจองหรือยังอันนี้ไม่แน่ใจแต่ผมมีอีกเยอะนะผมกำลังล้างอยู่อีกสองคันด้านหลังนะครับปีสิบห้าราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน นะครับรีโวตู้ทึบใหม่นะครับ นี่ ตอนนี้ปีสิบห้าเลขไมล์ สองแสน คันนี้เลขไมล์ สองแสน นะครับปีสิบห้านะ นี่ฮะรถเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคันนี้รถเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีสิบห้านะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นแปดพัน นะครับฟรีดาวน์แน่นอนจะผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทนะครับใครที่รายได้ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับไม่ต้องกังวลไปนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์จัดถึงบ้านด้วยนะครับลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถนะครับรถเรามีการันตีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับที่สนใจในรถตอนเดียวของเราตอนนี้นะครับก็ ทักถามเข้ามาได้นะครับทักถามเข้ามาได้นะครับ นี่ทักถามเข้ามาได้นะครับรีโวปีสิบห้าราคา สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ อ่าเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับคันนี้ปีสิบหกนะครับ ปีสิบหก รอล้างนะครับคันนี้รอล้างนะครับรอล้างปีสิบหกนะครับ ราคา สี่แสนแปดพัน บาทถ้าอยากใส่แม็กนะครับเดี๋ยวผมแถมแม็กให้ใครดาวมา สี่หมื่น เดี๋ยวผมแถมแม็กให้นะครับแถมแม็กให้ชุดใหญ่เลยหนึ่งชุดนะครับเลือกลายมาได้เลยนะครับว่าจะเอาลายไหนนะฮะแม็กเวลแม็ก ที อี แม็ก อาร์ อี แม็ก ซี อี อาร์ พี เอฟ วัน เลือกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแถมให้นะครับดาวมา สี่หมื่น ผมแถมให้เลยคันนี้ถ้าดาวมา สี่หมื่น จะจัดไฟแนนซ์แค่ สามแสนหกหมื่น นะจะผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะฮะโอ้โหได้รถสวยๆเลยนะครับสำหรับ All New D-Max หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับปี สองพันสิบหก คันนี้ฮะ นี่เดี๋ยวรอใส่รอล้างนะนี่ยังไม่ล้างนะใครอยากได้คันนี้นะครับไม่เอาแม็กก็จัดเลยครับใครอยากได้คันนี้ไม่เอาแม็กก็จัดเลยนะครับ สี่แสนแปดพัน บาท รับรองว่าคุณได้รถถูกกว่าใครแน่นอนถ้าเปรียบเทียบกับสภาพรถนะผมการันตีเลยว่ารถที่ร้านผมถูกกว่าใครแน่นอนครับ นี่ฮะตู้ใหม่นะครับไม่เอาตู้เก่าใส่ให้ครับใส่ตู้ใหม่ๆให้เลยนะครับตู้ใหม่ๆกริบๆแบบนี้นะครับ นี่ ติดตั้งใหม่จากรังสิตเลยนะติดตั้งอู่อู่มาตรฐานเลยนะครับ สวยๆนะครับ ตู้เย็นก็มีนะเดี๋ยวพาไปดูตู้เย็นซะหน่อยนะครับไหนๆก็ไลฟ์แล้วนะครับพาไปดูตู้เย็นสักนิดหนึ่ง รถตู้เย็นผมก็มีนะครับราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตู้เย็นเราติดของ เอ็ม พี ซี Cool นะครับเป็นตู้ เอ็ม พี ซี Cool นะครับทำความเย็นได้ถึงติดลบสิบห้าองศาเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจเอาไปพวก ไปแช่แข็งอาหารทะเลหรือพวกที่เกี่ยวกับการต้องใช้ความเย็นในการรักษาพวกผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็ผมมีอยู่สองคันนะตอนนี้นะมีอยู่สองคันนะครับก็เป็นตู้เย็นปีเป็นรถ D-Max All New ปีสิบสองนะครับ นี่ตู้เย็นนะครับทำความเย็นได้ถึงติดลบสิบห้าองศานะครับติดลบสิบห้าองศาเลยทีเดียว นะครับต้องบอกว่ารถตู้เย็นหายากนะหายากนะ แล้วคันนี้เป็นอยู่ในตัวรถของ All New ปีสิบสองนะครับ นี่สองคันนี้นะครับนี่อยู่ด้านหลังนี้สองคันนี้เลย นะครับ นี่ อ่า ตอนนี้รถเรารีโวมีอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็ใครมองหารถแคปก็มีนะนี่รถแคป วีโก้ก็มีครับราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับวีโก้นะครับ แล้วก็ All New D-Max Cab นะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ นี่คันนี้ก็เลขไมล์หลักหมื่นนะเลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับคันนี้นะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ โอเค อ่ะวันนี้นะครับก็ขอจบไลฟ์สดนะครับแต่เพียงเท่านี้ครับอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องหน่อย ขอแจ้งโปรโมชั่นสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับให้ลูกค้าได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนตัดสินใจที่จะซื้อรถนะครับตอนนี้นะครับ ขอแจ้งโปรโมชั่นกับเรื่องเอกสารนิดนึงนะครับตอนนี้โปรตอนนี้ที่เต็นท์เราครับได้ปรับเกรดเป็นเป็น dealer แบบเกรด A แล้วนะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขการออกรถก็จะง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตนะครับกังวลว่าไม่มีเงินดาวน์สามารถฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้นะฮะลูกค้าที่ไม่มีเครดิตสามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับมีเงื่อนไขเพียงไม่กี่ข้อฟังดังนี้เลยนะครับเงื่อนไขสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตแล้วสนใจจะออกรถฟรีดาวน์นะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้เลยนะครับอายุงาน ทำงานบริษัทหรือโรงงานหรือรัฐวิสาหกิจก็ได้นะครับอายุงานเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะฮะฟังดีๆนะครับ อายุงานเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ มีรายได้เกินสองเท่าของค่างวดที่คุณจัดนะครับเช่นคันนี้ผ่อน แปดพัน ค่ารายได้ของคุณต้องเกิน หนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะ รายได้ผ่อน เจ็ดพัน รายได้ของคุณต้องเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน อันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้แล้วก็มีเอกสารแค่สลิปเงินเดือนย้อนหลัง statement ย้อนหลังนะครับบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับอันนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตมีเงื่อนไขเพียงนิดเดียวคือต้องอายุงานเกินหนึ่งปีขึ้นไปนะครับฟรีดาวน์ได้ครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ อันนี้ฟรีดาวน์ได้แน่นอนแล้วก็ น่าจะสัก เจ็ดแปด เคสแหละที่จัดไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ฟรีดาวน์แล้วยัง พูดง่ายเหมือนได้เงินรับเงินกลับบ้านเงินขวัญถุงกลับบ้านไปอีกก็มีหลายหลายเคสเหมือนกันนะครับ ฟรีดาวน์ ลูกค้าแค่มีเอกสารแค่สลิปเงินเดือนย้อนหลัง สามถึงหก เดือนนะครับหรือใบรับรองเงินเดือนอันใดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ statement ย้อนหลังนะครับ บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับเอกสารสี่อย่างนี้พกมาเลยครับไม่ต้องพกตังมานะ <laughs> ลูกค้ามีเครดิตไม่ต้องพกตังมาพกเครดิตกับพกเอกสารมาหาผมนะครับคุณได้เป็นหนี้สมใจแน่นอนนะครับคุณได้เป็นหนี้สมสมใจแน่นอนนะครับส่วนลูกค้าที่ ไม่มีเอกสารพวกนี้ล่ะอาชีพอื่นทำยังไงฟรีดาวน์ได้ไหมล่าสุดเลยครับน้องสาวผมเองนะครับ เป็นเจ้าของกิจการนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีเอกสารอะไรมากมายนะครับแค่สมมุติเป็นผู้รับเหมาแล้วกันอ่ะยกตัวอย่างผู้รับเหมาแล้วกันผู้รับเหมานะครับก็มีสัญญาจ้างงานอันนี้พูดถึงผู้รับเหมาที่ต้องการฟรีดาวน์นะ มีสัญญาจ้างงานมีหน้างานที่ชัดเจนเดินบัญชีบ่อยๆดีๆอันนี้ฟรีดาวน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะอันนี้ฟรีดาวน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ประเด็นสำคัญคือต้องเดินบัญชีนะครับต้องเดินบัญชีไม่ต้องมีคนค้ำก็ได้นะครับไม่ต้องมีคนค้ำก็ได้แต่ให้เดินบัญชีนะครับแล้วก็มีหน้างานให้ตรวจสอบได้สำหรับอาชีพรับเหมาขอเน้นสองอย่างนี้เลยคือเดินบัญชีมีหน้างานให้ตรวจสอบมีสัญญาจ้างสามอย่างนี้คุณสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับ อาชีพยอดฮิตตอนนี้เลยนะครับสำหรับอาชีพคนตกงานนะครับแล้วก็ยอดฮิตเลยครับไม่มีงานประจำทำนะครับ อาชีพค้าขายล่าสุดนะครับ พ่อค้าขายอะไรวะลูกชิ้นปิ้งหรือปลาหมึกปิ้งหรือส้มตำอะไรสักอย่างจัดไปแล้วครับฟรีดาวน์ไม่ฟรีดาวน์ไม่ฟรีดาวน์นะ <laughs> พูดผิดไม่ฟรีดาวน์นะสำหรับพ่อค้าแม่ขายที่เดินบัญชีไม่เยอะนะครับหน้าร้านไม่ใหญ่เช่นเป็นรถเข็นอะไรแบบนี้ อันนี้ไม่ฟรีดาวน์นะคะแต่ว่ามีดาวแต่ว่าผมมีส่วนลดล่าสุดถ้าที่ผมแจ้งไปเนี่ยมีดาวมา สามหมื่น มั้งผมช่วยดาวไปอีก สองหมื่น นะช่วยดาวไปอีก หมื่นห้าพัน นะครับ ช่วยดาวไปอีก หมื่นห้าพัน อันนี้มีหน้าร้านจุดขายที่ชัดเจนเดินบัญชีบ้าง ไม่เดินบ้างก็ได้แต่เน้นเลยครับใครที่ดูไลฟ์สดผมอยู่ตอนนี้รีบเดินบัญชีนะครับยังมีมี plan ที่ออกรถไม่ว่าจะเดือนไหนเดือนหน้าปีใหม่นะครับรีบเดินบัญชีเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปนะครับเอาเข้ามากเข้าน้อยขอให้เข้านะครับเข้าทุกวันได้ยิ่งดีหรือสองวันทีสามวันทีก็ได้นะครับเข้าไว้เลยนะครับเดินบัญชีไว้แล้วคุณจะออกรถได้ง่ายนะครับแล้วคุณจะออกรถได้ง่ายส่วนลูกค้าที่ค้าขายที่มีสัญญาเช่าอ่าอันนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงค้าขายที่ไม่มีสัญญาเช่านะเช่นขายรถสำล้อตั้งแผงขายข้างถนน อะไรแบบนี้ขี่จักรยานขายอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เมื่อกี้ผมแต่ถ้าแม่ค้าที่มีสัญญาเช่าชัดเจนหรือว่าขายกับบ้านตัวเองขายหน้าบ้านตัวเองในบ้านตัวเองหรือว่าเช่าที่ อันนี้ง่ายกว่าอันนี้ง่ายกว่าแต่ต้องเดินบัญชีเหมือนกันนะครับแต่ต้องเดินบัญชีเหมือนกันอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับต้องเดินบัญชีเหมือนกันแต่เอกสารจะตรวจสอบง่ายกว่าอนุมัติเร็วกว่าเพราะว่ามีหน้าร้านตรวจสอบสิ่งที่ต้องเตรียมคือ หนึ่ง สัญญาเช่านะครับต้องมีนะครับสัญญาเช่าร้านหรือถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นบ้านตัวเองก็ไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องใช้สอง statement อันนี้ต้องมีนะครับสามบิลซื้อของนะครับเช่นคุณไปจ่ายตลาดมาสมมติว่าคุณขายก๋วยเตี๋ยวคุณไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาคุณเก็บบิลไว้นะครับเก็บบิลไว้นะครับสามเดินบัญชีอันนี้เน้นเลยครับเดินบัญชีนะต้องเดินนะอ่าอันนี้แจ้งไว้เลยนะครับ อีกอีกอาชีพหนึ่งที่กำลังเป็นยอดฮิตตอนนี้เข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับ อาชีพขายของออนไลน์นะครับขายของออนไลน์ใช้อะไรบ้างอันนี้ต้องบอกว่า แทบไม่ต้องเตรียมอะไรอยู่แล้วเพราะมันมีอยู่ในระบบของมันอยู่แล้วนะครับมันมีอยู่ในระบบของมันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ออเดอร์สั่งซื้อนะครับที่มีอยู่ใน ไลน์ หรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ลูกค้าต้องมีจริงๆนะครับอันนี้แจ้งไว้เลยนะใครที่ยังไม่มีรีบทำ เปิดเพจของตัวเองนะครับหรือเป็นกลุ่มก็ได้เพจกลุ่ม Facebook กลุ่มหรือว่าเพจของตัวเองก็ได้ที่ใช้สำหรับขายของอันนี้เน้นเลยต้องมีนะแล้วก็พยายาม add เพื่อนเยอะๆพยายาม add เพื่อนเยอะๆนะครับสองนะครับออเดอร์ที่สั่งของนะครับ เช่น ทักมาในไลน์ขายของในไลฟ์สดแบบนี้อะไรแบบนี้แล้วก็มีการโอนบัญชีในไลน์อะไรแบบนี้ครับโอนเงินซื้อของในไลน์อะไรแบบนี้สั่งออเดอร์แบบนี้ในไลน์นะครับ ต้องมีนะครับสามเดินบัญชีอันนี้น่าจะเป็นอยู่ในระบบอยู่แล้วมันมันต้องโอนเข้าบัญชีธนาคารเนาะมันอยู่ในระบบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะง่ายกว่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็อีกสองอาชีพ ที่ทักเข้ามาในเพจอันนี้ผมจะเน้นเลยนะก็คือแม่บ้านกับรปภ นะครับถามว่าแม่บ้านกับรปภออกได้ไหมออกได้ครับ ออกได้แต่ว่า ถ้า รายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน จะออกง่ายหน่อยอันนี้ผมจะพูดถึงวันนี้จะพูดถึงรายได้ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วกันคนที่เป็นแม่บ้านหรือรปภหรือว่าเป็นบริษัททรัพย์ต่างๆนะครับที่สนใจจะออกรถนะไปออกที่อื่นมาไม่ผ่านมาหาผมครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับมาหาผมเดี๋ยวจัดให้นะครับ รายได้ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งเลยผมขอคนค้ำประกันหนึ่งคน นะครับขอคนค้ำประกันหนึ่งคนคนค้ำประกันสามารถติดแบ็คลิสต์ได้นะครับคนค้ำประกันสามารถติดแบ็คลิสต์ได้นะครับแต่สิ่งที่แม่บ้านกับรปภต้องเตรียมคือนะครับ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนย้อนหลัง สามถึงหก เดือนนะครับแล้วก็ statement ย้อนหลังแค่นี้เองนะครับบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแค่นี้นะครับสิ่งที่รปภกับแม่บ้านต้องมีแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนอันนี้ขอเลยนะครับต้องขอนะครับคนค้ำใครก็ได้ที่มีงานประจำทำแล้วก็ไม่ใช่เครดิตคนค้ำนะครับไม่ใช่เครดิตคนค้ำนะครับอ่ะวันนี้ก็พอประมาณสำหรับรถเข้าใหม่แล้วก็ชี้แจงเรื่องกับเกี่ยวเอกสารการออกรถนะครับโปรโมชั่นนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับโปรโมชั่นยังเหมือนเดิม ลูกค้าฟรีดาวน์นะครับไม่มีเครดิตฟรีดาวน์ผมมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับลูกค้ามีเครดิตฟรีดาวน์ผมก็ลดให้ หนึ่งหมื่น บาทลูกค้าอยากดาวน์นะครับดาวน์ สี่หมื่น ลด สองหมื่น ดาวน์ สามหมื่น ลด หนึ่งหมื่นห้าพัน มีแค่สิบสิทธิ์เท่านั้นนะเริ่มต้นเดือนพฤศจิกายนวันพรุ่งนี้นะเริ่มต้นสิทธิ์ที่หนึ่งเลยนะครับตอนนี้รู้สึกจะจองไปแล้วประมาณสี่สิทธิ์เพราะฉะนั้นเหลืออีกประมาณหกสิทธิ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นรีบเลยใครอยากได้โปรโมชั่นลด สองหมื่น บาทรีบเลยผมมีแค่หกสิทธิ์เท่านั้นตอนนี้นะครับอ้าววันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามใครอยากดูคันไหนสนใจคันไหนก็สามารถทักมาใน แชทได้แล้วก็ทักมาใน inbox ได้เลยครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ